สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ มาทำคลิปดีๆสำหรับเครื่องใหม่นะครับ น้องใหม่เลยตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องกำลังแรงม้า 15 แรงครึ่งนะครับ เป็นเครื่องใหม่นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ เดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดให้ฟังว่ามันดียังไงสำหรับเจ้าตัวซาซาว่าตัวนี้นะครับ เป็นระบบดีเซล 4 จังหวะนะครับ สูบนอนนะฮะ เป็นน้องใหม่ในวงการแต่ ผมการันตีได้เลยนะครับ ผมนำมาให้ลูกค้าใช้แล้วก็มีการจำหน่ายออกไปนะครับ สินค้าดีไม่มีปัญหานะครับ รับประกัน 1 ปีเต็มนะครับสำหรับวันนี้ผมนำเสนอนะครับที่ตัวเจ้าทาซาว่านะครับ ตัวนี้นะฮะที่เป็นตัวระบบมือหมุนไม่ใช่ไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นระบบมือหมุนไม่ใช่ไดสตาร์ทนะครับผม ก็เป็นเครื่องใหม่เลยนะครับ รับประกันนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ฐานผลิตนะครับอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ แต่มีการผ่านมอก.นะครับ หรือมาตรฐานอุตสาหกรรมของไทยนะครับ คือมีการตรวจเช็คระบบก่อนจัดจำหน่ายนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบว่าสินค้าดีแน่นอนนะครับ ก็นำเข้ากันโดยถูกต้องแล้วก็มีการขายกันแบบชัดเจนนะครับผม ส่วนอะไหล่ภายในนะครับ ทั้งตัวเครื่องนะครับ รับประกันที่ 1 ปีเต็ม ห้ามแต่งห้ามรื้อนะครับสำหรับตัวนี้ ราคานะครับเดี๋ยวแจ้งก่อนรีวิวนะครับ ราคาอยู่ที่ 29,900 บาท นะครับ 29,900 บาทนะครับ ราคานั้นไม่พอนะครับ ราคานั้นไม่พอนะฮะ ผมอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ รัศมีระยะ 200 กิโลเมตรส่งฟรีนะครับ ผมอยู่ฉะเชิงเทราใครที่อยู่บริเวณผมเนี่ย หรือรัศมีใกล้ผมเนี่ย200 กิโลเนี่ยผมส่งให้ฟรี 200 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเกินจากนั้นคิดค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับ 29,900 นะครับ ส่งฟรี 200 กิโลจากจังหวัดฉะเชิงเทราในบริเวณภาคตะวันออกหรือภาคกลางนะครับ ไม่ห่าง 200 โลผมส่งให้ฟรีนะครับผมสำหรับเครื่องนี้นะฮะ แต่ท่านใดอยากมาเจอของจริงที่ร้านมาได้เลยนะครับ มีสินค้าให้ดูมีของสต็อกให้ดูนะครับ ตัวนี้ถ้าท่านมารับที่หน้าร้านนะครับ มีส่วนลดค่าน้ำมัน 1,000 บาททุกท่านนะครับ ผมให้ค่ารถน้ำมัน ลดค่าเดินทางท่าน 1,000 บาททุกท่านสำหรับ คนที่เข้ามานะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ท่านใดให้จัดส่งก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ตัวไดสตาร์ทผมก็มีนะครับ แต่วันนี้นำเสนอตัวไม่ใช่ไดสตาร์ทก่อนนะครับ ตัวเป็นหมุนปกติลูกค้าเรียกร้องกันเข้ามานะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็นำเสนอกันไปนะครับผม เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะครับผมเดี๋ยวให้ฟังเสียงแล้วก็ผมมีวินแถมให้ด้วยนะครับ ของใหม่นะครับ4 นิ้วครึ่งมีแถมให้ด้วยสำหรับเครื่องตัวนี้นะฮะแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ ก่อนจัดส่งทุกท่านนะครับ ผมเติมน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับ3 ลิตรนะครับ มาจากศูนย์ไม่มีน้ำมันเครื่อง มาจากบริษัทไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ ผมเติมให้ฟรี3 ลิตรนะครับ ก่อนจัดส่งให้ทุกท่าน มีการติดเช็คระบบก่อนนำส่งทุกตัวนะครับ ผมเปิดจากกล่องออกมาแล้วเช็คระบบก่อนให้ลูกค้านะครับ ผมเติมน้ำมันเครื่องใหม่พร้อมรับการจากเรา อย่าแต่งอย่าซ่อมนะครับ รับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ เครื่อง 15 แรงครึ่งดีเซลรับประกัน 1 ปี ราคา 9,900 บาท มีที่ทรัพย์โสภณเจริญยนต์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมกัน 3 4 พร้อมกันครับผม รอบสโลครับ เปิดไฟให้ฟังให้ดู เดี๋ยวพาชมรอบเครื่องแล้วเร่งให้ฟังตอนสุดท้ายครับ โอเคครับ เห็นรอบอัดไหมครับ นะฮะทุกท่านนะครับ เห็นรอบอัดของเครื่องนะฮะ สินค้าดีครับ ลองเปิดใจดูนะครับ ผมนำมาขายทั้งหมด 5 เครื่องแล้วนะครับ พูดได้เลยไม่มีปัญหาเลย ผมติดตามดูลูกค้าตลอดว่าไปนำไปใช้งานลักษณะแบบไหน แล้วเครื่องเนี่ยสามารถทนทานสู้กับความร้อน สู้กับงานได้ไหม ผมไปเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับทาซาว่านะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ ผมตอบได้เลยว่าเป็นคำตอบสุดท้าย ของเครื่องนะครับเราพูดกันตามตรงเลยว่าเป็นเครื่องเลียนแบบคูโบต้านะครับ แล้วเครื่องเนี่ยระบบภายในอ่ะเมื่อใช้ไป 3 ปีถึง 5 ปีนะครับ มีการสึกหรอสามารถเปลี่ยนไส้ในของคูโบต้าได้นะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้มารองรับเกี่ยวกับระบบการรองรับอะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับผม คลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดจะซื้อเครื่องมือ2นะครับลองเปิดใจดูเครื่องใหม่เจ้าทาซาว่านะครับจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ค่าจัดส่งตามระยะทางนะครับ คิดตามจริงไม่มีบวกเพิ่มนะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์สวัสดีครับ แล้วก็ชัดเจนกันที่เบอร์โทร 0983628238 นะครับ 0983628238 นะครับ สินค้ามีในสต็อกเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนี่ครับมีอีก 3 เครื่องนะครับ สนใจบอกได้นะครับ มี 12 แรงครึ่งนะครับ แล้วก็มี ตัว 14 แรงกับ 15 แรงครับ แต่ถ้าผมแนะนำให้ใช้ตัว 15 แรงไปเลยแรงสุดนะครับ จบเรื่องกันนะครับ สวัสดีครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์สวัสดีครับ